ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับพบกับผมยง KENPAWAREZ นะครับวันนี้นะครับ จะมาต่อกล่องไฟ ทู in วัน นะครับเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยไป โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับ จะมาสอนต่อ กล่องไฟนะครับแดดห้าเกียร์ แดดหกเกียร์ผ่าสามจุดนะครับนี่ ก็ใส่โนวาเทน่าสมายนะครับก็ จะทำแบบ ทู in วัน นะครับก็คือ เรายังใส่ กล่อง ผ่าเดิมได้อยู่แล้วก็ใส่กล่องแดดได้อยู่นะครับก็ มาเริ่มกันเลยนะครับขั้นแรก สิ่งที่เราต้องมีเลยคืออุปกรณ์นะครับกล่องไฟแดดแล้วก็ปลั๊ก แล้วก็ อันนี้กล่องเอ็นนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ก็ท่อหดนะครับก็มีเท่านี้นะครับแล้วก็ นี่ไฟเช็คไว้ลนแล้วก็ ที่ตัด นะครับแล้วก็คัตเตอร์โอเคมาเริ่มกันเลย หลายๆช่องเนี่ยเขาทำไปแล้วคือแบบ ที่เขาบอกว่าให้เอา ดำคาดแดงแดงคาดดำอะไรแบบนี้ก็คือผมคิดว่าเพื่อนๆคงจะ แบบว่ายังไงวะ แบบว่างงอ่ะเออนะครับ ก็คือ สับสนอ่ะดำคาดแดงแดงคาดเหลืองเหลืองคาดเขียวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เออนะครับวันนี้ก็จะมาอธิบายแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็ ของเทน่านะครับมันจะมี ห้าเส้นเห็นไหม สองปลั๊ก ทั้งตัวเก่าตัวใหม่ นะครับ มันจะมีห้าเส้นหมดเลยทั้งเป็นสองปลั๊กหรือปลั๊กเดียวมันก็มีห้าเส้นนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำยังไงนะครับก็คือเราถอด กล่องเดิมเทน่าออกก่อนนะครับ อ่าโอเค เรามาโฟกัสที่ปลั๊กแดดกันนะครับ ปลั๊กแดดนะครับ จำง่ายๆเลยนะครับ จำที่ผมสอนให้ได้แล้วก็ จะได้ไม่หลงทางนะครับ ไม่ได้ไม่ต้องเรียกสอนก็ได้เรียกว่าแบ่งปันความรู้นะครับ แล้วก็ นี่ปลั๊กแดดมีสี่เส้น ไอ้พวกนี้เนี่ยเราแยกไว้เลยแบบนี้เลย เอาแดงคาดดำ ออกไว้เลย แล้วที่เหลือ เราก็ต่อตามสีของเทน่านะครับ เข้าใจไหม นี่เห็นไหมมันจะมีสามสี ถ้าสองปลั๊กเนี่ยมันมีสามสีก็คือต่อให้เหมือนกันเลย นี่ นะครับ ส่วนนี้คือไฟบวกนะครับ ไอ้นี้ เดี๋ยวพอเราต่อ ตรงนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับ ผมจะเอามา ที่ stop break ตรงนี้นะครับก็ เรามาเริ่มต่อกันเลยนะครับไม่ยากครับ ตั้งใจฟังไม่ยากหรอก ถ้าเป็นปลั๊กเดียวเนี่ย ก็ให้ทำทำตามผมได้เลยก็คือเราแยกแดงไว้ก่อนเลยนะครับแดงกับดำเนี่ย ส่วนที่เหลือ สีดำเหลือง สีน้ำเงินเหลืองสีเขียวล้วน ก็ ต่อ ไอ้นี่ในปลั๊กนี้นะครับ ก็ผมจะทำ two in one เลยก็คือ เรายังสามารถใส่ไอ้นี่เดิมได้แล้วก็เรายังสามารถเสียบของแดดได้ อนาคตผมจะลองก็คือ จะลองกล่องผ่าช่างลิงนะครับ แล้วก็จะลองกล่อง แดดผ่า สามจุดแล้วก็จะลองกล่องแดดห้าเกียร์นะครับดูว่าไฟอันไหนมันจะแรงที่สุด เออผมยังไม่ได้ เทสไฟให้เพื่อนดูเลยเอาเป็นว่า ท้ายคลิปแล้วกัน ทั้งไฟแดดทั้งไฟ เดิมเลยนะครับก็ สามเส้นนี้นะครับสองปลั๊กสามเส้นนี้ก็คือเราเอาของแดดมาต่อเลย แบบนี้ให้มันเหมือนกันให้สีเหมือนกันนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บแบบนี้ เข้าใจไหมอันนี้ก็คือลากไปตรงนู้นที่สต็อปเบรก สีดำนะครับก็ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำแป๊บหนึ่ง โอเคครับก็ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เห็นไหม ถ้าเป็น ไอ แดดเตยทุยเป็นกล่องสองปลั๊กเนี่ยมันง่ายนะครับเพราะว่า มันตรงตามสีเลยนะครับ เห็นไหม ตามสีเลย ไอ้สองสายนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับนี่แล้วก็กล่องแดด ปลั๊กแดดนะครับแล้วก็เหลืออันนี้ไว้อันหนึ่งใช่ป่ะ แล้วก็ให้เรานะครับต่อ หาสายไฟเก่าๆมานะครับนี่แบบนี้ แล้วก็ ต่อกับอันนี้แล้วก็ลากมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู แป๊บหนึ่ง นี่ครับสายไฟนะครับ เราก็เอามา ต่อกับแดงเลยนะครับก็ ท่อหดนะครับขาดไม่ได้เลยท่อหดนี่ ตัดแล้วนะครับก็แบบนี้ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ใส่ก่อนก็ได้ใส่หลังก็ได้นะครับแล้วแต่เลย นี่ นะครับแล้วก็ ของแดด ปลั๊กแดดนะครับ เราทำแบบนี้ นี่แล้วก็เราเกี่ยวกลับไปแบบนี้ อ่า จะได้แบบนี้นะครับ ก็ บีบแล้วก็เอาท่อหดยัดไปเลย เห็นไหม แล้วก็เอาไปเช็ค มาลนให้มันหุบนะครับ หมดแล้วเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ ไปไหนต่อ นี่ครับ ตอบเบรก มีทุกคันแหละนะครับ ถ้าหาไม่เจอก็หาสายสีดำนะครับไล่มาจาก ชุดไฟนะครับสมมติว่าของใครเคยโดนตัดไปแล้วนะครับ มันจะเดินคู่มากับสีเขียวเหลืองเนี่ย เราต่อกับสีดำนะครับ ก็ เดี๋ยวผม เอานี่ออกแป๊บนึงนะครับ โอเคครับก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็น ทู in วัน นะครับ นี่ เดี๋ยวจะบอกสรุปอีกทีนะว่าต่อยังไงนะครับ นี่ผมได้ทำการเอาท่อหดมาเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวแกะดู ทู in วัน เลยทั้งใส่ทั้งกล่องเดิมได้แล้วก็ กล่องแดดได้นะครับกล่องเดิมสองปลั๊กนะครับ สำหรับใครที่มีกล่องเดิมสองปลั๊กนะครับ จำง่ายๆเลยมันจะมีห้าสาย เราไม่ต้องไปยุ่งมันนะครับนี่ถอดกล่องแดดก่อนนะครับ นี่ เห็นตรงนี้ไหม มันจะมีอยู่สองปลั๊กนะครับ ให้เราไปยุ่งปลั๊กนี้ก็พอปลั๊กนี้ไม่ต้องยุ่งมันนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับ แค่ต่อตามสีเหมือนแดดก็พอนะครับไอ้นี่ผมได้ทำการเก็บงานแล้วนะครับก็คือ มาแบบนี้ จำไว้เลยสีแดงไม่ต้องต่อ สีแดงไม่ต้องต่อนะครับจำไว้สีแดงไม่ต้องต่อนะครับ เออสีแดงให้เราไปที่ไฟบวกไปแบตก็ได้ นะครับ ไปที่สต็อปเบรกก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับก็เดี๋ยวผม จะมาลอง test ไฟให้ดูนะครับผมขอเก็บงานแป๊บหนึ่งนะครับก็คือเดินสายไฟแอบไปแล้วก็ไปตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทดสอบให้ดูนะครับโอเค ทู in วัน เป็นยังไงไปดูไป มา เก็บสายไฟเสร็จแล้วนะครับอ่าแบบนี้ ทู in วัน แดดเทน่านะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับเราไปต่อกับสายของแดดก็พอนะครับอีกสองสายไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ก็จะเหลือต่อแดดสามสาย อีกสายหนึ่ง แดงดำก็ไปที่ไฟบวกท็อปเบรกหรือไปที่ แบตก็ได้ เดี๋ยวมาดู ไฟเดิมโมนก่อนนะครับ อ่า มาดูไฟกันนะ เห็นไหมวะ คลิปนี้ใช้เวลาถ่ายทำหลายวันนะเพื่อนๆนะเพราะว่าผมทำงานประจำด้วยไงเออมัน ต้องค่ำๆหน่อยอ่ะ ถึงจะ เออคอยดูแล้วกันดูไฟมัน ก็กว่าจะเป็นคลิปให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันหลายวันนะครับ ตัดต่ออะไรก็ เออ แม่งสายก็เสือกสั้นนี่ไอ้สัตว์ ตรงนี้เห็นไหม ดูดิเปิดกุญแจนะ ตรงนี้ดีกว่า เห็นไหม ถือกล้องนะครับนี่คือกล่องของช่างลิงนะครับของป่า เพราะอะไรที่ผมไม่ตัดเครื่องให้เพื่อนดูเพราะว่าเราดู อี พี หน้ายังไงล่ะฮ่าฮ่า อ่ะนี่กล่อง เดิมนะครับปลั๊กเดิม ผ่านพ้นไปก็มาดูปลั๊กเด็ดกันบ้างนะครับ ก็ถอดปลั๊กเดิมเลย ก็ต่อปกติครับ กล่องห้าเกียร์ก็มีแต่ว่ายัง ไม่อยากให้ดูให้ดูกล่องป่าสามจุดนะครับ ไฟเท่า อี เจ็ด เลย ไม่อยากจะโม้นะครับ ดูไฟกัน ไฟแรงจริงๆเพื่อนๆบอกเลยนะครับ ดูดิเห็นไหม เห็นไหม ไอ้สัตว์ โหดจัดเลยอ่ะบอกเลย อืม ก็โอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ก็ อี พี หน้ามาเต็มระบบเลยก็คือ รถเสร็จแล้ว กล่องแดนแล้วคาร์โบแดนแล้ว แยงเสื้อ เดี๋ยวคลิปแยงเสื้อยังไม่ได้ลง จะลงคลิปหน้าก็ติดตามเลยคลิปสอนแยงเสื้อนะครับคันนี้ โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ